ก็คือตัว NSL นะครับคือ
อืม
NSL เนี่ยถ้าย้อนกลับไป คิว สอง ตอนเรามีโควิด wave wave หลังสงกรานต์เนี่ยอันนั้นดีมาก
ค่ะ
นะครับ
ใช่
อืม ครับผม
แต่พอมาคิวสาม
รอบแต่ว่าตอนนี้ก็คือสถานการณ์ทุกอย่างดีถูกไหมครับพี่ต่าย
ใช่ ก็คือพอ คิว สอง เนี่ยดีมากคือเรามีโควิดนะคะ แล้วพอมา คิว สาม เนี่ย เราก็มีโควิดค่ะ แต่มันดันไปเข้าตัว supply chain ตัวโล จิสติกของเซเว่น
Supply chain
อันนี้ก็เลยชะงักไป
อืม
แต่ถ้าด้วยตัวธรรมชาติของตัวสินค้าอะไรเงี้ย ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ เป็นตัวที่ขายดีมากอยู่แล้วนะคะ เพราะนั้นพอตอนเนี้ยเรากลับมา reopen กันปกติ ปัญหา supply chain ตรงนั้นหมดไป เซเว่น อีเลฟเว่น กลับมาเปิดร้านได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเดิม traffic ก็เริ่มเข้าร้านมากขึ้นนะคะ แล้วก็เราจะได้เห็นสินค้าหลายๆ Product ไม่ใช่แค่ของ NSL ค่ะ ก็อยู่เต็มร้านเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ตรงนี้มันเลยหนุนให้ตัว NSL เนี่ยดีขึ้นไปด้วยนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าตัวสินค้าเขาเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะคะ โรงงานของเขาเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาคือวันนี้ NSL มี สี่ โรงงานนะคะ แล้วในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้โดนฮิตหนักๆจากโควิด อาจจะมีบ้างที่มีแรงงานติดเชื้อก็ต้องหยุดงานกันไป ทำให้ manpower โดยรวมเนี่ยมันอาจจะลดลงบ้าง แต่ไม่ถึงกับขั้นต้องหยุดสายการผลิตหรือว่าปิดโรงงานนะคะ ก็ยังบริหารจัดการได้ดีค่ะ แต่พอมาณปัจจุบันที่ดีขึ้นแล้วเนี่ยยอดขายเนี่ยดีขึ้นมาเลยค่ะ ตอนช่วง คิว สอง ที่ว่าดีๆพีคๆกำไรเนี่ยไปทำได้ หกสิบ กว่าล้านบาท ตอนในไตรมาสสอง อันนั้น new high พอมา คิว สาม เจอโควิด เจอ supply chain ที่ disruption อะไรกันเข้าไปเนี่ย ตัวกำไรลดลงมาเหลือ ยี่สิบสี่ ล้านนะคะ รายได้นี่หล่นฮวบมาประมาณสักครึ่งนึงเลย แต่พอมาณเดือนตุลาคมพฤศจิกาพฤศจิกายนเนี่ยค่ะ ยอดกลับมาดีขึ้นแล้วค่ะ กลับมาเรียกว่า
อืม
เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตอน เอ่อ คิว สอง แล้ว ใกล้ๆจะกลับไปปกติแล้วนะคะ กำไรในไตรมาสสี่เนี่ย แต่คิดว่าจะขึ้นมาค่ะ คิว สาม ทำได้ ยี่สิบสี่ ล้าน คิว สี่ มองไว้ประมาณสัก อาจจะ สี่สิบ กว่าล้านหรือ ห้าสิบ ล้านได้ คืออาจจะยังไม่ได้กลับไป หกสิบ ล้านกันได้ทันทีนะคะ เพราะว่าของแบบนี้มันก็ต้องทยอยทยอยปรับขึ้นมา และเรากว่าจะผ่อนคลายกันมาจนปกติขนาดนี้ ก็ต้องมีเป็นเฟสเฟสกันมานะคะ เพราะนั้นก็จะค่อยๆดีขึ้นค่ะ แล้วก็ หกสิบ กว่าล้านบาทต่อไตรมาสเนี่ย คิดว่าน่าจะไปเห็นเนี่ย อาจจะเป็น คิว หนึ่ง หรือว่า คิว สอง ของปีหน้า ถ้าเราไม่มีโควิดระบาดกันเข้ามาในคลัสเตอร์ของโรงงานแรงงานอะไรกันอีกนะคะ สถานการณ์นี้จะต้องกลับไปฟื้นตัวได้อย่างต่อเนื่อง ตัวสินค้าเขาเนี่ยแต่เริ่มเห็นสินค้าใหม่ๆ ที่เป็นตัวเบเกอรี่อุ่นร้อน แล้วเป็น flavor ใหม่ๆออกมามากขึ้นแล้วค่ะ แบรนด์ที่ใช้เนี่ยจะเป็น Easy Taste นะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วอะค่ะ เพราะว่าสินค้าเขาหลายตัวมาก แล้วก็สินค้าที่เห็นเนี่ยอย่างแฮมชีสเอ่อไส้กรอกชีสหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นก็เป็นสินค้าที่ขายดีนะคะ แล้วก็ลองดูว่าที่มี flavor ใหม่ๆเข้ามาในร้านเซเว่นนะคะ อันนั้นก็เป็นของ NSL ด้วยนะคะ แล้วก็ตัว
พี่อะเอฟซี เขาจะตาย
ค่ะ อร่อยใช่ไหมคะ
แฮมชีสเนี่ย
ค่ะ แล้วก็การไปกัมพูชาก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากจากสองสาขาที่เปิดมานะคะ อัปเดตกับทั้งที่ เอ ซี ซี และ NSL สินค้าที่ไปอยู่ตรงนั้นน่ะถือว่าทำได้ดีเลย เพราะนั้นถ้าปีหน้าสามารถขยายสาขาคือ เซเว่น อีเลฟเว่น สามารถขยายสาขาได้มากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นบวกกับ NSL มากขึ้นด้วยนะคะ ตัวในแง่ของประมาณการเรายังทำไว้เหมือนเดิมค่ะ ปีนี้ยังโตได้แม้ว่าจะมีโควิดสะดุดตอน คิว สาม แต่สองไตรมาสที่ผ่านมา คิว หนึ่ง คิว สอง ตุนไว้ค่อนข้างดีค่ะ ก็เลยทำให้ทั้งปีเนี่ยมองว่ายังโตได้อยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปีหน้าจะเร่งตัวขึ้นนะคะ เป็นโต สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ตัวราคาเป้าหมายยังไว้เหมือนเดิมค่ะ คือ ยี่สิบสาม บาท ในแง่พื้นฐานเนี่ยยังค่อนข้างชอบ แล้วก็มองเป็นหุ้นธีมที่เป็น turnaround คือเป็น reopen มา คิว สาม อาจจะสะดุดหลุมไปหน่อย แต่ตอนนี้เริ่มกลับมาใกล้ปกติมากขึ้นแล้วค่ะ
ครับผมราคาเป้าหมาย ยี่สิบสาม บาทนะครับ แล้วก็เราแนะนำไปตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ สอง สัปดาห์ที่แล้วนะพี่ต่ายประมาณกลางเดือนเนี่ยต้องบอกว่าขึ้นมาค่อนข้างดีมากนะครับ แล้วก็ สอง วันล่าสุดเนี่ยมีการพักตัวลงมา แต่จะเห็นว่าพอพักลงมาโซนบริเวณสัก สิบเก้าจุดห้า บวกลบเนี่ยมีแรงซื้อกลับนะครับ เมื่อวานนี้ขึ้นมาปิดได้ สิบเก้าจุดเจ็ด เนี่ยก็โมเมนตัมยังดีนะครับ แล้วก็เราคิดว่ากำลังเข้ารอบของการ ฟื้นตัวครั้งใหม่แล้วคือถ้าโควิดมาถ้ามาในช่วงแรกก็คิดว่าสินค้ายังไม่ขาดหรอก ถ้าถ้าไม่เหมือนเดิมก็คือถ้าในเรื่องของแรงงานใน supply chain ไม่ได้
อืม
เนี่ยสินค้าของ เอส แอล เนี่ยคือไม่ได้มีปัญหาเลย แล้วก็เป็นสินค้าขายดีด้วยซ้ำนะครับก็
ใช่ค่ะ
มาเลือกเป็นหุ้นเด่นอีกทีนึงราคาเป้าหมาย ยี่สิบสาม บาทนะครับ หุ้นเด่นของเราในวันนี้นะฮะ